สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผม สูตรนี้บอกเลยว่า เด็ดแน่นอนครับรสชาติจัดจ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัตถุดิบนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับผมนี่ครับแน่นอนครับต้องมีแน่นอนครับกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับผม อันนี้เป็นพริกนะครับถ้าใครมีพริกจินดาแดงก็จะดีนะครับผมแต่ผมมีพริกอันนี้นะครับใส่ตามที่ผมมีนะครับผักชีใบเลื่อยครับแล้วก็ตะไคร้ทุบ อันนี้จะเป็นข่านะครับผมแล้วก็ใบมะกรูด มะเขือเทศนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับผมแล้วก็น้ำพริกเผา น้ำปลามะนาวนะครับแล้วก็ นมข้นจืดนะครับผมนี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำพริกนะครับข่าแล้วก็ตะไคร้นะครับไปคั่วให้มันหอมก่อนนะครับผม ครับแล้วก็คั่วไปเลยเมื่อเราคั่วจนหอมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะนำพริกไปโขลกแบบหยาบๆนะครับผม นะครับผมเราก็จะนำนะครับส่วนผสมมานั่ง โขลกแบบหยาบๆนะครับผมให้พอหอมนะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของกุ้งนะครับเราจะเอากุ้งมาสะดุ้งน้ำร้อนก่อนนะครับผมไม่ต้องสุกมากนะครับ นี่ครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วนะครับก็จะใส่พริกเครื่อง พริกขิงข่าตะไคร้นะครับนี่ครับใส่ไปเลย ก็ใบมะกรูดครับใส่ไปเลยครับ
ใส่นิดนึงก่อน
โอเค ครับแล้วก็ใส่รสดีนะครับ สัก2ช้อนนะครับผม โอเค ต่อไป อันนี้ผงนัวครับ1ช้อนนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ ครับผมมะเขือเทศใส่ไปเลย แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ โอเคครับ ตามด้วยเห็ดนางฟ้าครับผม ครับ ปริมาณนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ก็ต้มไปเรื่อยนะครับรอให้น้ำเดือดนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าจะใส่อะไรเพิ่มนะครับนี่ครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่นมข้นจืดนะครับผมนี่ฮะเทลงไปเลย ครับ ตามด้วยพริกเผานะครับผมต่อไปนะครับใส่พริกเผาเข้าไปนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับในการปรุงนะครับน้ำปลา3ช้อนนะครับ แล้วก็มะนาว3ช้อน ครับขั้นตอนนี้นะครับก็ตักน้ำซุปนะครับมาราดที่ ชามนะครับ นี่ครับ เห็ดอะไรใส่ได้หมดเลยครับผม
เอาน้ำก่อนนะครับ
โอเคครับต่อไปนะครับเราก็ใส่ผักชีใบเลื่อยไปนะครับ
แต่งหน้าด้วยกันลูก
นี่ครับแต่งหน้าสวยๆครับผม
โอเค
ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ อันนี้ผมปรุงเพิ่มไปอีกสักประมาณน้ำปลาช้อนครึ่งแล้วก็มะนาวช้อนครึ่งนะครับ นี่ครับก็ในคลิปก็ไปบวกเพิ่มเอานะครับอัตราการปรุงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราชิมน้ำก่อนนะครับ รสชาติจัดจ้านครับใครที่ทำคลิปตามผมนะครับ ก็ทำไปแล้วก็ลองชิมดูนะครับว่าตัวเองชอบรสชาติแบบไหนนะครับเข้มข้นหรือว่าธรรมดาเปรี้ยวมากเค็มน้อยก็เอาไปปรุงกันดูนะครับ อันนี้ก็ผมก็ปรุงแบบพอดีแล้วนะครับ ก็ต้องขอ ลาเพียงนี้นะครับขอบคุณครับผมยังไงฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ ผ่านช่อง YouTube ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ